ครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่มา ท่องเที่ยวมาชมการแข่งเรือพายนะครับเนาะที่เรื่องบ่อกงนะครับ ที่นาฟ้าล้นกติกาคือการเหมือนเดิมนะครับเนาะขอประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่าปีหน้านะครับจะเป็นการสืบสานประเพณีนะครับต่อเนื่องนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลนาคาประสานงานไปยังท่านนายกเทศมนตรีตำบลนาคานะครับจะมาร่วมแข่งขันกันอยู่ในน้ำมองนี้นะครับคือการเหมือนเดิมนะครับทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่าน
เหนื่อยมาด้วยกันนะครับทีมงานหัวหน้าส่วนราชการอบต.นาข่าผู้นำชุมชน ทุกฝ่ายที่ว่าให้ความร่วมมือนะครับก็นะครับวันนี้นะครับก็คงจะลุล่วงไปด้วยดีนะครับลุล่วงไปด้วยดีตอนนี้เราก็มานะครับจากจุด
เป็นตะมวนแท้อันนี้เรือยาวเนาะ2 4 6 8 2 4 6 8 10 12ผีไฟ ฝีพาย2 4 6 8 12ฝีพาย
เอาตอนนี้มาแล้วครับกู้ชีพครับสมศักดิ์ศรีคุณแผนคุณแผนคุณแผนตามมาคุณแผนตามมาสามเหมยสามเหมยไม่สามเหมยสามเหมยเอา
สาวเหมยว่าไงสาวเอาสาวเอาระวังเรือด้วยนะครับอย่าให้ไปใกล้กันมากนะครับระวังเรือด้วยนะครับ
โอ้ เป็นคู่ที่สมศักดิ์ศรีมากเลย เอา
ไม่ถอยนะครับว่ายังไงสาวเหมยว่ายังไงหนีได้มาได้ได้มาได้คุณแผนคุณแผนงัดกลยุทธ์โจโจไปโจโจไปโจ
ไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครยอมใคร 50 คนไทย 50คนไทย เอา เอา โอ้
แผนโจไปโจโจไปโจงัดงัดจังบดจังบด
เอาเอาบนตามบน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 โอ้
งัดจังบดงัดจังบดคุณแผนคุณแผนตามเหมยตามเหมยตามแดงตามเหมยคุณแผนโอ้
และแล้
ต้องตามสีน้ำเงินนะครับเข้าไปแล้ว
ว และแล้วอีหยังบาทนี้ และแล้วขุนแผนแสนสะท้าน เป็นกู้ชนะเลิศประจำปี
สมชื่อ
2566 ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทั้งสองฝ่าย
สวดตั ว
สาวเหมยบอกว่าปีต่อไปจะล้างแขนขอเสียงปรบมือให้กับ
โอ้ย
ทีมเรือทั้งสองทีมครับ